ขออนุญาตพุ่งคำชาครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักของผมทุกคนทุกท่านครับวันนี้เจอแล้วอดช่วยไม่ได้ครับ หิวข้าวยัง เยี่ยม หิวข้าวยัง โอเค เจอแล้วอดช่วยไม่ได้ครับ เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เจอแล้วอดช่วยไม่ได้ ลุง เอาให้คุณลุงไปทานข้าวครับผมทำบุญครับ ติดตามนะครับ Tum007 ครับเดี๋ยวผมจะมาทำความเฮียฮาให้เพื่อนๆได้ดูใหม่ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอาไปทานข้าวครับคุณลุง ครับ โอเคนะครับ
ของ
ฮะ
ราชการขอมีโชคลาภครับผม
โอเคครับคุณลุงครับโอเคครับทานข้าวเลยครับไปทานข้าวเลยซื้อพลาสเตอร์ติดด้วยนะ พลาสเตอร์ซื้อซื้อติดด้วยนะ
ครับ
แล้วก็หมั่นทำความดีนะคุณลุงนะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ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  <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราหาหน่อยครับ ขอช่วยเหลือคุณลุงไม่ได้ครับสวัสดีครับ